สวัสดีครับ วันนี้จะพามาเที่ยวชม ถ้ำเชตวันถ้ำครูบาน้อยที่ปฏิบัติธรรมกันครับ นี่คือถ้ำครูบาน้อยที่ท่านมาปฏิบัติธรรมที่นี้ เป็น ลานกว้างโอ้เหมาะแก่การปฏิบัติธรรมมากเย็น เย็น สบายไม่ร้อน อันนี้ก็มี อีเกีย อีเกียค้างคาวอยู่บนนู้น มาอาศัยอยู่บนนู้น นี่ครับ คือถ้ำพระครูบาน้อย จะไปดูรอยพระพุทธบาทอยู่ข้างบน มามามานี้ เดินดีๆอย่าดิ้นอย่าเดิน ไม่ใช่ที่เรียบค่อยๆเดิน เย็นเย็นมากครับอยู่บนนี้ครับเย็นเย็น ค่อยๆเดิน
ประวัติ
มันไม่ใช่ที่ที่เรียบๆค่อยๆเดิน
ประวัติ
โปรดระวัง
อ่ะ
ค่อยๆเดินมันไม่ใช่ที่เรียบๆค่อยๆเดิน
ไปแล้วนะ
เนี่ยเราขึ้นมา จะไปดูรอยพระพุทธบาท อยู่ข้างบน
เฮ้ยหนูอยากเห็นย่า ย่าอยู่ไหนอะ
ค่อยๆเดินนะอย่าไปนั่นนะ
ย่าอยู่ไหนอะ หมด หนูต้องไปให้ถึงยอด
ค่อยๆเดิน
แล้วย่าก็จะเห็น ทางไหนวะเนี่ย ทางไหน
เดี๋ยวปู่ยืนยืนรอนี้นะปู่ไปถ่ายนี่ก่อน นี่คืออะไร
ไม่ไปด้วย เฮ้ยหนูมองหาย่าแต่งก่อน นั่นไง
อ๋อนี่คือพระพระนอน อันนี้ก็คือ
ย่า
ที่บรรจุ
หนูอยู่นี่เห็นไหม
หน้าบรรจุอัฐิ ของ ใครก็ไม่รู้ ทำสูงครับ ไปลงไป
หนูอยากเห็นอะ วิ
อืม อย่านั่นนะอย่าวิ่งนะค่อยๆลงนะ ค่อยๆลง มัน
ปะไปชั้นต่อไป
ไม่ใช่ที่เรียบ
ระวังอีกแล้วระวังตกค่ะ สูงมาก
สูงมากนะครับ มองลงไปข้างล่าง
เฮ้ยทำไมมันย้อยลงมา
เราขึ้นมาข้างบนดู ดูวิวข้างล่าง
สูงมากเลยนะ
ทางนู้นก็จะเป็น สวนยางป่ายางเดี๋ยวเดี๋ยว รอปูรอรอปูก่อนอย่าเพิ่งขึ้นไปอันตราย
ย่าแต่มา